สวัสดีค่ะ ตอนนี้ลุงพลก็กินส้มหมักต้องค่ะแม่ยายกระท่อมสิขึ้นไปกินพ่อผู้ใหญ่ไปกินส้มเนี่ยผู้
ต้นบักต้องเด้อพี่น้อง
เออ
กำนันพัดหม้อเอ็ดคลิป
โอ้ยมาไม่ทันข้าวเลย
ยังทัน
ยังทันอยู่มาค่ะมาค่ะ เยอะแยะ
เขาทาโยทาเมียน
พอกันยังว่าท่านได้กินเลยค่ะทากำนันมาอยู่ค่ะ
ทาเมียนถ้วยเมียนซ้ำมามา
ทาทีมงานมาอยู่ค่ะ ลุงกับทาอยู่ด้วยล่ะนี่
ต้องถอนตำแหน่งผู้ใหญ่ออกแล้ว
ไม่คนสีถอนกำนันนั่นแล้วออกจากพื้นที่
ผลประโยชน์ต้องมาก่อน
นี่ผลประโยชน์เยอะขนาดชุดขาวนี่
อีเด็ด
เขาดำหน้าแล้วรีบมั่วลงคลิปโลด
แม่
อะไรนะอะไรพูดมาใหม่
แม่ผู้ใหญ่
หึ
อันโทรชาวบ้านให้แน่อื่นบ่หลายคน
เห็น
โอเคเดี๋ยวจะบอกให้
น่ารักเลยน่ารัก
จงมาให้กำนันอยู่นะนี่
เออ เขารับงานไหมแล้วว้าแบบนี้แล้ว
มาเห็นอย่างนี่
ยังว้าแต่เช้าผัดว้ารับอยู่ว้าสิไปให้อยู่แล้วผัดวัดไปบ้านกกตูมแล้วเขาผัดรับ
นี่มาเห็นอย่าง ไม่มีเรียกเลย
มามามากินข้าวพี่มามาปู
ครับ
ดมาลงรถแล้วเป็นคลิปบดเลยล่ะค่ะ
กินมาจากบ้านแล้ว
ว้าวอันไปชาวบ้านนะสิบคนแล้วผัดเขาผัดรับงานไม่
นี่
นัดขึ้นมาแล้วนัด
เอาใจใจได้นาเจ้า
ไหนไหนเอาข้าวอะไรมากิน
รถปีนเผา
ฮักบนละเนาะ
รถปีนเผา
ยี่ห้อหยังก็คือบ่ทนดอก
เอ๊ะตาถาไปไหนผมตามหาตาถาอยู่ เอ้า
ครับหลุดหมดแล้ว
ตาถาเห็นตาถาไหม
แมนค่ะ
เรียบร้อยหมดแล้วไปหมดแล้ว
ไม่เห็น
ถ้าให้ลุงจิมขี่รถยี่ห้ออะไรก็พังนะคะเพราะว่า
ตาถาเห็นผมดำนาไหม
ไม่ได้ฟังกันเลยค่ะ
เอา
เอารถอันนี้มาเนาะมันสีบ่ปีนได้จังใด
พูดจริงๆ เห็นผมดำนาไหม
ก็ไม่ได้อยู่นำเนาะ
เอาถามผู้ใหญ่ดิผมได้ดำไหม
ไม่ได้เห็น
เอา
ยังไม่ได้ดำครับ มีแต่นั่งเฉยๆครับ นั่งแช่
สหายผมได้ดำไหมนาน่ะ
นั่งแช่ให้ปิงปิงกัดครับ
เป็นอยู่วะเจ้า
นี่พ่อกำนันพ่อผู้ใหญ่บอกว่าดำดำดำว่ะ
เห็นเห็น
เห็นนะคะ
ไปดูคลิปไม่ใหญ่เด้อถ้าใครไม่เห็น
นั่นเห็นบ่
คลิปไม่ใหญ่บริเหตุเด้อ
บ่
คอยไล่สด
ก็บ่รับมุกกันเลย
เอ้ยมาดูช่องผมก็ได้
ตำหุงไม่มา
มาดูช่องผมก็ได้
อันนี้ตัดให้ลุงนะ
ดูช่องไอ้เมฆนุ่น
แก้วมีไหม
ตำหุงไม่มา มาแต่
นี่นี่ไง
ต้ม
เอามา
แก้วถ้วยเล็ก
ไก่
กินเพื่อนคุณลุงถิง
เนี่ยโอ้เขาเหลือไว้ให้เรากินอยู่เนี่ย
ไม่ได้เจียวเราจะกินเจียว
เด้
กินแล้วกินหมดไปแล้ว
โหดแท้
โจรเจ้าของ
เนาะ
ลุงมี่
เด้พี่
เรา
ในติ๊บเข้า
น้องเอ้ย
ต้องจำ
ค่อยนะ
ลุงจิมมี่อย่างดีเลยเนี่ย เอาไหม
พ่อ
แก้วไหม
พ่อ
อืม
แค่นี้ผมก็พอแล้วพ่อเอาปลาแดกมาใส่หน่อยนึงไหนปลาแดก
จำวันไหนล่ะฮะนะ
ไม่มีมีแต่น้ำปลานั่นเด้ปลาแดกนั่นนั่น
เอาน้ำปลามาใส่น้ำปลามาใส่ฮะ
ไม่เป็นนะขวดปลาแดกนะ
คั่วปลาแดกแปลว่าอะไรคั่วปลาแดก
ขวดขวดขวด
ขวดปลาแดกมา
ลุงจิมจะกินข้าวนะคะ ส่วนลุงก็กินไอ้ส้มนะคะ
โอ้กินน้ำเลย
ไปกินใกล้ลุงคุณนะผู้ไปลุงจิมไปกินใกล้ลุงนุ่น
อยากแห้ง
อ๋อลุงไออันนี้นะคะเขาจะไม่ให้มันเปรี้ยวบอกคะกินไอ้นี่กลับ โอ้ใบมะยมนะคะ กินกับโอ้ยค่ะคุณเป็นตาแซ่บหลาย
เอาใบมะยมเหรอครับเนี่ย
ใบมะยมกินกับส้มหมักต้องค่ะ จะทำให้รสเปรี้ยวลงนะคะ
จะกินอยู่ว่าข้าวนี่นะ
จังหวะตักเลย
กินตักเลย คนจะกินน้ำลุงเอ้าพี่ดีคอนเทนต์
ดูนิ้วอ่ะ
ลุงจิมกินใบมันไหม
ฮะ
ใบมันกินกับอยู่บ่ตา
กินได้บ่ใบมัน
ไม่เบิด
ได้เลยลูก
เอาบ่ผมไม่รู้ดิ
มันจะเหมือนงัว
ใบมันป่ะ กินไม่ได้
เอ้าผู้ใหญ่
เป็นยาง
ผมเกือบไปลองแล้วนะเนี่ย
กินก็เรียบร้อยแล้วครับ
ใบ
หาหมอกับบ่ทันบุเหรอ
ลุงใครตำเนี่ย
แซ่บบ่
ตำหน่อย
เขาไม่ได้ตำเลย
เขาจักใส่เลย
แม่แม่มาทำ
ตับตับปุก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 
เฮ็ดได้อยู่อะขั้นเจ้าจับกล้องให้ค่อย
พ่อผู้ใหญ่
แล้วก็เอาไปคลุกเลย
พ่อผู้ใหญ่
กำลังกิน
เปลี่ยนนางสนมได้แล้วเด้อ
เขาเรียกอะไรนะลุงลูกกระท้อนบ้านเราเรียกกระท้อนแต่นี่ไม่รู้เรียก
พ่ออยากจะเปลี่ยนแล้วพ่อผู้ใหญ่นะ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เล่นบักต้องครับ
ต้อง
เดี๋ยว
มี
โอ้แซ่บไปลีเด้อ
บ้านผมเอิ้นบักต้อง
พาเด็กลุงกับมะยม
พามาพาน้อยเจ้านะ
ไอ้บ้าอะไรมะยมเนี่ย
แล้วประกาศตามหัวเมืองซะก่อนจะเปลี่ยนสนมก็
แน่นี่นี่
ฟังไว้นะนะพ่อผู้ใหญ่พูดแต่ละที
หัวเมืองซ้ายหัวเมืองขวาประกาศ
พ่อพูดแต่ละทีนะ
โอ้จ้ะ
ลวกปากเลยลวกลิ้นเลยครับกินสดเอาหาเลย
ประกาศหัวเมืองก่อนแกบอกว่า
มันกัดลิ้น
กระเทียม
แม่พาเฮ็ดแม่
กระเทียมสด
กระเทียมเป็นกระเทียมโทนยิ่งกันนั่นเลย
เราต้องกินกับน้ำพริกกระเทียมน่ะ
แต่บ่
กินกับมุกบ่อยนะซื้อมาหน่อยกระเทียมโทน
เออ เอาซื้อกระเทียมโทนมาหน่อย
ฮัลโหลซื้อกระเทียมโทนไว้หนึ่งกิโล
อืม
บอกใครอะ
เยอะแยะอยู่บ้าน
บอกแล้วถ้าถ้าดูอยู่ไปแน่นอน ล้มก็คานไป กระเทียมโทนหนึ่งกิโล
โทนกระเทียม
ฮะอะไรนะลุง
โทนกระเทียม
ลองไม่ค่อยล้าง
ว่าโทนกระเทียมใช่ไหม
กระเทียม
เอาจอขึ้นไป
โทนกระเทียมมันลูกเล็กลูกใหญ่ครับ
ค่อยจัดการเอง เอาแค่เนี่ยเอาไป
มันเป็นลูกเดียวกระเทียมโทน
กระเทียมโทนลูกเดียว
ไปนะเขาลงเลยบานาน่าน่ะ
เออเขาก็ดำเลยนะ
ลุงจะนอนก่อนก็ลุงก็นอนไปก่อนเดี๋ยวค่อยไป
ไปทำนา
ฮะ
ต้องไปดำนา
ก็ไปทำนาโทรศัพท์หนูเป็นไรอ๋อจะสนใจพัดลมสนใจพัดลมอ๋อสนใจพัดลม สนใจพัดลม
เอาเด็กน้อยเริ่มละ
เอาวะสั่งมาให้ มันไม่ร้อนเลยนะโทรศัพท์อะ
อืม
เออสนใจแล้ว
เท่าไหร่นี่
ฮะสี่สี่เท่าไหร่นะสี่ร้อยเจ็ดสิบ
เจ้าเอาก็ปล่อยเจ็ดร้อย
ลุงสนใจพัดลม
อ้าว อันนั้นมันหมดโปร
อ๋อมีโปรด้วย
ในลาซาด้า
มีอยู่อยู่รถไถก็มี
เดี๋ยวสั่งให้
เอาขึ้น
ปิดพัดลม
นี่
ปิดพัดลมแล้วนั่นนี่
นะลุงปิดทำไมล่ะปิดก็ดับสิเอาเปิด
ลุงแกล้ง
ปิดเปิดตรงนี้
เปิดวงในบานนี่
นี่นี่ลุงปิดตรงไหนลุงก็เปิดตรงนั้นแหละห้วยนี่
เข้าไปทางคุณ
เดี๋ยวเครื่องก็ดับสัญญาณเน็ตไม่ดีติดยัง
คลิปนี้ก็
ตั้งแต่ซื้อมาผมยังไม่ได้ใช้เลย
ติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
เขาซื้อมา สี่ร้อยมาขายให้ผมเจ็ดร้อย
โอ้ยวันนั้นมันคนละอย่างไอตัวนี้
อันเดียวกันเลย
ยี่ห้อเดียวกันเหรอ
ยี่ห้อเดียวกันแต่หมดโปร
มีโปรด้วย
มีโปร
แค่ไอ้นัทบอกว่าหมดโปร
ตั้ง ตั้งสองร้อยนะ
หมดโปรเอ้าดูใหม่มันมีโปร
มันดูดเข้าหรือดูดออกเนี่ย
ไหนพ่อ
ตรงนี้ลุง
ตัวเก๋า
มันดูดออกนี่ไง
ตัวเก๋า
ตัวเก่า
ตรงนี้มันจะเย็น
พ่อ
เห็นไหม
อะไร
พ่อไอ้ขอบคุณชาไม่ได้พิษเหรอพ่อ
อะไร
นี่นี่น้ำกับไอ้เครื่องที่เขามาให้นี่นี่ของชาไม่ได้พิษเลยพ่อเนี่ย
กาแฟ
เป็นไรหรอก
อันนี้ก็ใช่
เฉยถาม
น้
โอ้ไม่ต้องถามแล้ว
อันนี้ก็ใช่แล้วพ่อ
สปอนเซอร์อะไรอีก
พ่อไปแค่น้ำแข็งให้ให้ลูกเด้อไม่ได้ให้พ่อกินนะ
พังแล้ว
นี่นี่นี่ชุดนี้เลยแต่ว่ามันเขาเอาไปแล้วตั้งเยอะแล้ว
เอาเท่านี้แหละ
แหม
ร้อนนะวันนั้นเครื่องร้อนถึง
ขอบคุณชาไม่ได้พิษหน่อยแม่
มันลมก็ขึ้นด้วยเหรอ
ค่ะคุณดัชนีค่ะ
แม่
ที่ชงมา
ที่ที่มีสปอนเซอร์ด้วยนี่
ำกำลัง
เครื่องดื่มอัน
เครื่องดื่ม
ให้พนักงานยายจำลองเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
ชูกำลังของชูกำลัง
นั่นเห็นไหม
ของชูกำลัง
เออ ขอบคุณคุณรัชนี
กินแล้วมันดีด
เออเดี๋ยวก็เอามาให้อีก เราต้องพูดหวานๆเดี๋ยวก็มาอีก
สปอนเซอร์
ขอบคุณนะครับ คุณคุณสนีครับคุณรัชนีโอ้ยพอพูดกับค่อยแล้วก็ปั๊มปั๊มเปิดเปิดแล้ว
รัช
ลุงลุงขำลุงคนข
พ่อเอาอันนี้ไปใส่ถังน้ำแข็งให้ลูกหน่อยอันนั้นพ่อกินเลย
ซื้อมันสามพยางค์เหลือสองพยางค์
พ่อกินเลยตอนนั้นน่ะ
มันมันหลายพยางค์นั่นแหละค่อยจะพูดผิดนะ
พ่อไปแช่ในในถังน้ำแข็งเราเลยเด้อถังน้ำแข็งเราไปแช่เลยพ่อเดี๋ยวผมขึ้นมาผมไปดำนาผมจะขึ้นมากินนะ
ความจำเขาไม่ดี ถ้าหลายประโยคนั่น
อันไอ้
คุณยังกับเมื่อกี้ดิ
เออไอ้นั่นเอารถมาไว้ค่อยเลยเด้อเจ้าขึ้นไปนะป้า
คุณยังกับลุงถาคุณยังกับ
ลืมแล้ว
ค่อยไป เออเออแล้วเอารถลงมาส่งค่อยเดี๋ยว
เอาเขาเอาเข่ามาให้แบบว่ากินได้ป่ะเดี๋ยวไปหาถ่ายเซยเยอะได้ป่ะเนี่ย
มันยังไม่เสร็จเนี่ย
กินเข่าเนาะตัวเดี๋ยวกินเมียง
มันไม่อยาก มันอยากกินถ่าย
ไอ้ได้เก็บไปลองเถียงนาใครนี่
ลงมาลงรีบเนาะ
นอนได้ไหมผมนอนเล่นได้ไหมเนี่ย
เอาใครจะมาห้ามเจ้าอย่านอนก็นอนจ้ว
ำเกิดนะครับ คลิปนี้ก็ขออยู่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปต่อๆไปด้วยจ้า
โอ้
ครับคลิปนี้สวัสดีครับ
จากไหนไปไหน